มนุษย์อาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างกับเรา แต่พระเจ้าแสนดีตลอดเวลานะพี่น้อง พระองค์เป็น พระราชาแห่งดวงใจของเราเอาพูดสิพี่น้อง พระองค์
พระ
พระเจ้า
พระเจ้า
เป็นพระราชา
เป็นพระรา
แห่งหัวใจของลูก แห่งดวงใจ แห่งจิตวิญญาณของลูก
แห่งจิตวิญญาณ
ลูกมีพระองค์
ลูกมี
มีทุกสิ่งดี
มีทุกสิ่งดี
ๆลูกมีพระองค์
ลูกมีพระองค์
ก็เหมือนมีทุกสิ่งที่ดี
ก็เหมือนมีสิ่ง
ๆที่ลูกจำเป็นและต้องการ
ที่ลูกจำเป็นและต้องการ
เราจะมาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะด้วยความเชื่อพระองค์เป็นแบบนั้นจริงๆ พระองค์เป็นราชาของดวงใจ องค์ราชาของดวงใจของเรา ให้เราร้องออกมาจากใจของเรา
ราชา ของดวงใจ
เป็นภูเขาที่ฉันวิ่งไป แหล่งน้ำที่ฉันกระหายเราวิ่งไปหาพระเจ้านะคะพี่น้อง
ราชา
ราชาของดวงใจเป็นร่มเงาที่ซ่อนพ้นภัย ไถ่ถอนชีวิตเป็นไทยเป็นเสียงเพลงของฉัน พระองค์ดีให้เราประกาศดังๆว่าพระองค์ดี
โอ้ พระองค์ดี ดี โอ้ ราชา ของดวงใจ เป็น
ดังสายลมพัดเรือไป สมอที่ยึดมั่นใจเป็นเสียงเพลงของฉัน องค์ราชาของดวงใจ เป็นดังไฟและเทียนในฉัน เป็นเสียงสะท้อน เป็นเสียงเพลงของฉันพระองค์ดี ดี โอ้ร้องจากใจ พระองค์ดีดังดังดี โอ้ ร้องจากใจจากจิตวิญญาณดี ดี โอ้ พระองค์ดี ดี โอ้ เพราะพระองค์ไม่เคยเลยไม่เคยทำให้เราเสียใจ เพราะพระองค์ ไม่เคยทำให้เราเสียใจ เอเมนไหมพี่น้อง เพราะพระองค์ไม่เคยเลยไม่เคยทำให้เรามีแต่เราเท่านั้นที่ทำให้พระองค์เสียใจ แต่พระองค์ไม่เคยทำให้เราเสียใจนะ
เสียใจ
เพราะพระองค์ไม่เค
ไม่เคยทำให้เราเสียใจ เพราะพระองค์ไม่เคย ไม่เคยทำให้เราเสียใจ
มีแต่มนุษย์ด้วยกันทำให้เราเสียใจ
เพราะพระไม่
นะคะ พระเจ้าไม่เคย
ไม่ทำให้เราเสียใจ
ต้องการที่จะทำให้เราเสียใจ มีแต่ปลอบประโลมใจเรานะคะ
เพราะพระไม่ ไม่เคยทำให้เราเสียใจ
เรา
ดี
ดี ดี โอ้ เรา
ดี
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 โอ้
พระองค์ดี ดี
โอ้
พระองค์ดี ดี โอ้ พระองค์ดี ดี โอ้ พระองค์ดี ดี โอ้ พระองค์ดี ดี โอ้
ทรงดี
พระองค์ดี ดี โอ้
เฮ้ พระเจ้า ทรงแสนดีจริงๆนะพี่น้อง บางอย่างเราอาจจะรู้สึกผิดหวัง บางครั้งเราอาจจะหลงเข้าใจผิดว่าพระเจ้าไม่ได้รักเราไม่ได้ดีกับเรา แต่จริงๆแล้วเรายังไม่ได้เข้าใจทั้งหมด ที่แท้แล้วพระองค์แสนดีกับเรานะคะ บางอย่างเราอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรา แต่พระเจ้ารู้ดีกว่าเรานะคะ ว่าอะไรเราควรได้อะไรเราไม่ควรได้นะคะพี่น้อง ทุกเหตุการณ์ พระเจ้าซ่อน สิ่งดีๆไว้นะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เชื่อไปเลยว่าพระเจ้า มีสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์นั้น พระเจ้าจะกลับตาลปัตรให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งดีและที่ดูเหมือนว่าไม่ดี ให้เกิดผลดีต่อเราทั้งหลายที่รักพระองค์ที่เชื่อวางใจในพระองค์นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่เราจะต้องขอบคุณพระเจ้าตลอดเวลาทุกสถานการณ์นะคะพี่น้องนะ